ครับวันนี้เรามารีวิวสัตว์กันนะครับ โอ้เต็มไปหมดเลย จะมีตัวอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวมาดูกันเลยครับ วันนี้เราอยู่ที่ไหนครับ นี่อยู่ที่ทะเลนะครับ รอบๆนะครับเราก็มีสัตว์เต็มไปหมดเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะรวมตัวสัตว์กันนะครับ Cow pink cow นะครับว่าจะมีสีอะไรกันบ้าง นี่ รวมตัวกันตรงนี้ dinosaur dinosaur green dinosaur นะครับ นี่ cow green cow ครับนะครับ cow cow buffalo นี่มานะครับ ครับจะมีตัวไหนอีก นี่ นี่ buffalo นี่เราจะเอา พวกนี้ไปด้วยนะครับ horse ม้า cow lion buffalo giraffe dinosaur buffalo dinosaur buffalo green buffalo purple dinosaur pink buffalo โอเค ย้ายไปตรงนู้นกัน ไป buffalo ย้ายถิ่นลงไปอาบน้ำก่อนนะครับนิดนึง นี่ โอเคสำหรับวันนี้ก็ ลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย